วันนี้มีเรื่องผีมาเล่าให้ฟังค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่ง กลับบ้านดึกมาก ประมาณตีหนึ่งตีสอง แล้วเขาก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์วินเข้าบ้าน เมื่อผ่านป่าช้านั้น เขาก็ได้ยินเสียง โอ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลยค่ะ เขาก็กลัวมาก เขาจึงขยับเข้าไปใกล้มอไซค์วินอีก แล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังกว่าเดิม คือ โอ้ย โอ้ย อย่างเงี้ย เขาก็รู้เลย มาจากคนขับมอไซค์วินแน่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนขับวินมอเตอร์ไซค์พูดว่า เคยตายไหม เขากลัวจนตัวสั่น ตัวสั่นหมดเลยค่ะ เขาก็ตอบไปบอกว่า ไม่เคย คนขับมอเตอร์ไซค์วินบอกว่า ถ้าไม่เคยก็เอาถุงก๋วยเตี๋ยวออกจากตูดกูได้แล้ว มันร้อน